สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสำหรับ EP นี้ครับเป็น EP สุดท้าย หรือเรียกว่าตอนสุดท้ายนะครับของเจริญพรกลางนะครับนะเป็นของหลวงปู่รุ่นแรกหลังไก่ขอบปองอ้อยครับนะเป็นของหลวงปู่บุญมานะครับของ รุ่นนี้นะครับนะเป็นขอบป้องอ้อยครับนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับแล้วก็ไร้ห่วงนะครับนะฮะจะมีมาให้ลุ้นกันครับพี่นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้ครับสวยมากพี่นะฮะสวยตั้งแต่กล่องเลยนะครับนะซีลเดิมจากวัดครับตอนนี้เปิดเพียงแค่22ลุ้นสุดท้ายเท่านั้นครับพี่ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมรายการที่1กันเลยนะครับพี่ๆนะครับเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1นะครับเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยครับพี่ถ้าหากสนใจรายการไหนสามารถติดต่อมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่ชายนะครับรายการที่1ครับ รายการที่1พี่ เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่โอ้โห สามกษัตริย์เงินทองหน้าครับพี่จ๋าสามกษัตริย์เงินทองหน้านี่ครับรายการนี้ครับนะเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่นะฮะจีวรนาคพื้นทองหน้าเงินพี่เลขโค้ดตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข8พี่ โอ้โห เลขโค้ดตัวเดียวหมายเลข8พี่มาโหดแต่เช้าเลยพี่รายการนี้มาโหดแต่เช้าพี่รายการนี้น้องขอเลยพี่น้องขอ600 บาทพี่รายการนี้น้องขอ600 บาทพี่รายการที่1ครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับพี่ชาย รายการที่2เปิดออกมาครับ รายการที่2เปิดมาพี่ปุ๊บ ชุบเงินพี่โอ้ย ไอเราก็นึกว่านี่พี่ผมก็นึกว่าเนื้อเงินมาอีกแล้วครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อชุบเงินนะฮะฝังพลอยขาวพี่ ฝังพลอยขาวเต็มสังกติคุยพื้นลงยาแดงเพ้นไก่พี่คุยพื้นลงยาแดงเพ้นเก่าพี่โอ้โหนี่พี่ ฝังพลอยหน้าหลวงปู่คมๆอย่างนี้นะครับลงยาแดงพี่ขอบป้องอ้อยพี่เลขโค้ดเบอร์18รวมกันได้9ครับนี่พี่ลงยาไก่ด้วยครับรายการนี้ฮะลงยาขอบแดงด้านหลังลงยาพื้นด้านหน้าพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องมาเบาพี่ขอ 1,200 บาทนะครับขอ 1,200 บาทพี่นะพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับนั้นเนี่ยจบมา 1,700 1,500 นะครับนะรายการที่2พี่มาลุยกันต่อพี่ไปกันต่อครับรายการที่3ครับ รายการที่3พี่นะครับนะขอเร็วนิดนึงพี่นะครับเพราะคลิปลงช้ามากนะครับ รายการที่3เปิดมาครับเป็นเพชรเสมือนจริงแบบที่2จัดสร้าง99องค์ที่เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่เลข code number ตรงนี้พี่เลข code number 24พี่มาลุ้นกันช้าๆครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช้าๆพี่นะเพชรเสมือนจริงแบบที่2เป็นยังไงพี่ อ้าวไม่เห็นพี่ขอโทษทีพี่ผมไม่รู้ว่ามีโฟมอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ น้องขออนุญาตตัดให้พี่ๆได้รับชมความสวยกันนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะพี่ นี่ครับ มาแกะออกกันพี่นะฮะองค์ที่3นะครับพี่ชายนะครับองค์ที่3มาลุ้นกันช้าพี่ โอ้โห รายการนี้ครับลงยาพญาอะไรพี่พญาเหยี่ยวป่ะพี่เหมือนเหยี่ยวเลยพี่นี่มันต้องซีนะครับ โอ้โหพี่ รายการนี้สวยจริงพี่ รายการนี้สวยจริงนะครับรายการนี้เป็นเพชรเสมือนจริงนะครับแล้วก็เพชรเหรียญเป็นพุทธศิลป์นะครับ เป็นพญาเหยี่ยวนะครับเพชรเหรียญพุทธศิลป์นะครับรายการนี้ครับขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆนะครับผมขอแค่1,200ไอ้พันเดียวพอพี่นะครับน้องขอ 1,000 บาทพอพี่นี่ครับรายการนี้รายการที่3ครับพี่ชายต่อมาครับเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4ครับน้องขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่4เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับนะ โอ้โหเป็นโค้ดตอกโค้ดสาราหรือเปล่าพี่ใช่ไหมรายการนี้ตอกโค้ดสาราพี่นี่ฮะเนื้อชนวนมวลสารเลข code number 61พี่จ๋าเอ้ยเลข code number 51พูดผิดพี่นะฮะตอกชนวนพี่นะครับนี่ตอกสารา โอ้โหพี่ สวยอย่างสวยอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้ครับน้องขอแบ่งปันพี่น้องเลยครับ รายการนี้เนื้อชนวนตอกโคสารารอบขอ400 บาทพี่นะมาบูชากันได้เลยนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่5นะครับ รายการที่5ครับพี่ขออนุญาตเปิดนะครับ <coughs> รายการที่5เปิดเข้ามาพี่โอ้โห รายการนี้ครับหลังเลเซอร์ยันหลวงปู่นะครับนะฮะหลวงปู่เมตตาเขียนนะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้าครับหลังเรียบพี่นะยิงเลเซอร์ยันหลวงปู่ครับเลขคนเบอร์63พี่รวมเป็นได้9พี่รายการนี้นะฮะเลเซอร์500 บาท น้องขอ500 บาทครับนำเป็นคอชั่นยิงลายครับ นี่ครับมาเปิดกันต่อพี่ชายครับองค์ที่6ครับ องค์ที่6เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับพื้นเงินองค์ทองครับ รายการนี้เนื้อสองกษัตริย์พื้นเงินองค์ทองพี่เลขโค้ดเบอร์59เลขโค้ดเบอร์59นะยิงโค้ดสองกษัตริย์พี่โอ้โหพื้นเงินหน้าทองครับรายการนี้สวยๆอย่างนี้พี่จ๋า รายการนี้จะสวยอย่างนี้พี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทครับนะน้องขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทพอครับพี่ชายมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดออกมาครับพี่จ๋าปุ๊บโอ้โหเป็นเนื้อชุบทองนะครับ เป็นเนื้อชุบทองฝังพลอยขาวเต็มสังกติ ลงยางไก่ด้านหลังพี่โอ้โห โอ้โหลงยาเหลืองเลขค้นเบอร์ตัวเดียวหลักเดียวด้วยพี่หมายเลข7นะฮะ เลขค้นตัวเดียวเบอร์เดียวหมายเลข7ครับลงยาพญาไก่ด้านหลังนี่ครับ รายการนี้ครับขอเป็นปันพี่น้องมาเบาพี่ขอ450 บาทพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับใช่ไหมพี่เนื้อทองแดงลงยาจีวรลงยาน้ำเงินพี่นะฮะ จัดสร้าง33เหรียญนะครับเลขโค้ดเบอร์29เลขโค้ดเบอร์29พี่นะฮะรายการนี้เอาไปบูชากันที่350 บาทพอพี่ รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้อง350 บาทพอครับพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับพี่ชาย รายการที่9พี่มาเปิดลุ้นมาพร้อมกันครับ รายการที่9เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับหุยพื้นลงจากธงชาติพี่โอ้โหแบ็คโรเดียมพี่ โอ้โห รายการนี้สวยจริงครับรายการนี้สวยจริงพี่ฮะเนี่ยผมว่าพี่ชอบแน่รายการที่ผมว่าพี่ชอบแน่ครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับรายการอย่างนี้เลขค้นเบอร์28พี่รายการนี้สวยมาก รายการนี้สวยจริงครับพี่จ๋านี่ครับรายการนี้น้องขอแบ่งครับ รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่600 บาทนะครับขอ600 บาทครับพี่ๆนะฮะสวยจริงครับรายการนี้สวยจริงๆครับ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาครับมันนี้อัปาก้าซาตินนะฮะคุยพื้นหน้าหลังลงยาเขียวลงยาจีวรฝังพลอยสังคติเลขค้นเบอร์45พี่ลงยาเขียวเหนียวซับครับพี่รายการที่10ครับโอ้โห รายการนี้ขอ400 บาทพี่ชายบูชากันได้เลยนะครับรายการนี้ขอแค่นี้พี่นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11มาเป็นเนื้อชุบเงินโบราณพี่ โอ้โห รายการนี้เนื้อชุบเงินโบราณเลขโค้ดเบอร์92พี่เลขโค้ดเบอร์92พี่รายการนี้เอาไปบูชาพี่ขอ350 บาทพอพี่นะฮะลองเลือกชมดูครับนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่12ครับ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อทองเหลืองคุยพื้นลงยาแดงขอบเขียวลงยาจีวรลงยาไก่เลขโค้ดเบอร์54พี่ลงยาพิเศษอย่างนี้โอ้โหพี่ดูด้านหลัง ด้านหลังลงยาไล่สีด้วยพี่ โอ้โห รายการนี้น้องขอ450บาทพอพี่น้องขอ450บาทพี่เอาไปบูชาได้เลยพี่ครับสวยๆนะฮะถ้าชอบถูกใจรายการไหนพี่ทักกันได้เลยพี่นะครับมาต่อรองราคากันได้พี่ไหวเท่าไหร่ทักมาพี่นะครับอยากให้พี่น้องได้บูชากันพี่นะครับไม่เป็นไรนะครับทักมาได้นะครับมาลุยกันต่อครับพี่ มาลุยกันต่อพี่รายการที่13เปิดขึ้นมาครับเป็นอัปปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์58ครับลงยาแดงพี่นี่ครับอัปปาก้าลงยาแดงครับนี่ฮะรุ่นเจริญพรนะพี่นะฮะรายการนี้น้องขอ400บาทรายการนี้น้องขอ400บาทนะครับปยาเล่มรุ่นหลักพอพี่เล่นรุ่นหลักๆพอพี่เป็นที่นิยมครับมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ครับ รายการที่14พี่ขออนุญาตเปิดนะครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับพี่จ๋า รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับพี่จ๋ารายการที่14พี่ นี่ครับ นี่ครับยิงโค้ดเพชรด้วยพี่เลขโค้ดเบอร์75นี่ครับด้านหน้าฝั่งพลอยอย่างนี้พี่ขอ600บาท รายการนี้ขอ600บาทพี่นะครับฝั่งพลอยเต็มสูบอย่างนี้นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่15ครับ รายการที่15พี่ขออนุญาตลุ้นนะแป๊บนึงพี่ รายการที่15ขออนุญาตลุ้นกันต่อพี่นะครับ รายการที่15เปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย เนื้อเงินสอดไส้นวะพี่เลี่ยมกรอบทองโอ้โห เลขโค้ดเบอร์51พี่ เลขโค้ดเบอร์51เนี่ยขออนุญาตดูราคาแป๊บนึงพี่นะครับน้องขออนุญาตดูราคาแป๊บนึงพี่จ๋า มาเดือดเลยพี่ รายการนี้มาเดือดเลยพี่ นี่ฮะ ขออนุญาตดูราคาแป๊บนึงนะพี่จ๋านะครับ นี่ครับราคาพี่นี่ องค์เดียวกับเราเลยพี่องค์เดียวกับเราเลยพี่นี่ ปิดกันที่ 2,000 นะครับผมเปิดไป1,000 เดียวครับยังไงพี่ ผมบอกแล้วผมแบ่งปันพี่น้องครับนี่ฮะ โอ้โหพี่ดูเปิดกันแบบ 4,000 นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแล้วกันนะว่าโอ้นี่เนื้อเงินหน้านวัดจบไป 2,100 นะพี่เพจนี้ โอ้โหพี่ สุดจริงๆครับนะผมกำลังพาดูราคาให้พี่น้องได้รับชมกันพี่ได้ชื่นใจกันเนาะพี่เนาะจะได้ดูกันให้ชื่นใจครับพี่นี่ฮะ โอ้โหพี่ จบเท่าไหร่นี่ 2,000 นะครับ standard ผมว่ารายการนี้น่าจะ 2,000 นะพี่ นะครับ standard เลยพี่น่าจะ2,000เอาอย่างนี้ครับนะขอเปิดแบ่งปันพี่น้องแล้วกันครับสำหรับรายการนี้ นะครับผมขอ 1,800 พอพี่ นะครับเนื้อเงินพี่อย่าให้เกรงใจใครครับเนื้อเงินพี่เนื้อเงินหน้ากากนวะพี่นะครับขอ 1,800 ปิดให้ครับราคาบางๆพี่เลขคนเบอร์51พี่นะครับเรามาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่16ครับ นะครับรุ่นนี้แรงพี่นะครับเป็นรุ่น เหมือนรุ่นหลักด้วยพี่เนาะเพราะเป็นรุ่นเจริญพรนะพี่นะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่16เปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออัปปาก้า ขัดเงาคุยพื้นลงยา masterpiece พี่ โอ้โห เลข code number อะไรพี่ เลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ย หาเลข code number ไม่เจออ๋อนี่เลข code number 71ลงมาได้8พี่รายการนี้นะครับแบ่งไปพี่น้อง400 บาทนะพี่ ลงยาหน้าหลังครับพี่จ๋านะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเพชรเสมือนจริงแบบที่1พี่เลข code number 35เลข code number 35พี่แบบที่1เมื่อกี้แบบ2เปิดไปแล้วนะครับ1,100นะครับ นั้นเนี่ยจบ2,000ผมเปิด1,000เดียวพี่โอ้โห ลงยานี่น่าธรรมชาตินะพี่ เป็นลงยาท้องฟ้านะครับงานพุทธศิลป์ โอ้ด้านหลังลงพญาไก่พี่เลข code number 35นะครับรายการนี้ครับผมขอ 1,200 บาทนะครับขอแพงกว่าองค์แรก200นะครับนี่ฮะเป็นงานพุทธศิลป์พี่ลงยาท้องฟ้าพี่นะฮะจบในอยู่ที่ 2,000 นะพี่เขาจบมันอยู่ 2,000 นะครับมีน้องนี่ครับเปิดแบ่งปันที่มีน้องเบาพี่นะครับมาลุยกันพี่องค์ที่18ครับ องค์ที่18เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนพี่เนื้อตะปูสังขวานอนต่อโค้ดรวมพี่นะครับต่อโค้ดรวมพี่รายการนี้เนื้อตะปูสังขวานอนขอ450 บาทพี่ต่อโค้ดรวมขอ450 บาทต่อโค้ดรวมพี่จัดให้นะครับลุยพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่19ครับ รายการที่19เปิดออกมาพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะฮะลงยาฟ้านี่ครับนี่ครับเลขโค้ดเบอร์32พี่รายการนี้รับไปพี่นะครับ400พี่เอาไปบูชากันเลย400เอาบูชากันได้เลยครับพี่นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายองค์ที่20ครับ องค์ที่20เปิดขึ้นมาพี่วันนี้เปิดแค่20องค์นะ โอ้โห องค์ที่20เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนพี่ เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตฉากทองหันข้างเจริญพรพี่โอ้โห รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการนี้ครับผมขอ 1,300 บาท ผมขอ 1,200 บาทพอพี่นะครับ ขอ 1,200 บาทพอพี่ โอ้โห เซอร์ไพรส์ครับรายการที่20 10นะครับรายการที่20นะพี่ๆนะฮะ เรามาลุยกันต่อพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายพี่จ๋ารายการที่21นะครับหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับพี่ๆนะครับมาลุยกันพี่นะครับ รายการ21เปิดออกมาพี่ปึ๊บ โอ้โห เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดง masterpiece นะครับเลขโค้ดเบอร์51พี่ลงยาอย่างนี้ โอ้โหลงยา masterpiece พี่รายการนี้400 บาทไอ้450 บาทพี่เอาไปบูชาได้เลยครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะพี่เปิด21รายการบอกเลยว่าทีเด็ดมากสำหรับ EP นี้ครับเป็น part สุดท้ายของหลวงปู่มหาบุญมานะครับที่เปิดลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นหมดแล้วที่เรียบร้อยแล้วครับนะอยากให้พี่น้องได้รับชมกันพี่นะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณขอบใจขอบใจทุกคนมากๆพี่ที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ